ได้ลูกสาวกูกลับมาบ่
ได้มาครับลูกพี่
เป็นแท้ ได้น้องกลับมาให้พ่อบ่ลูก
อิงฟ้านั้นได้กลับมาแล้วก็บอก เฮ้ยเอาอิงฟ้าออกมา
สาวกลับมาแล้ววะจ้าพัน
ได้ฮอดตัวอิงฟ้าแถมไม่ได้มักโตการมันมานำกระบอก
หมายความว่าจะไหนดีลูก อิงฟ้า
ลากมันมาดิ
อิงฟ้าลูกสาวพ่อ อิงฟ้า บักนี่เป็นไผกันลูกเพชร
มักนี่แหละครับพ่อที่เฮ็ดให้น้องมาอีกที่เฮ็ดให้น้องอิงฟ้ามากลับบ้านแถมมันก็มักน้องอิงฟ้านำซ้ำมานำนะ มันน่ะก็ยังจับน้องอิงฟ้าไว้กันผมมาไปเห็นก่อนนี่ มันนี่ ผมไม่อยากกินภาพแล้วครับพ่อจัดการมาเลย
ว่านั่นสิลูก นี่หมายความว่าที่อิงฟ้าบอกกลับบ้าน เป็นเพราะบักมันนอกนี่ มันกักขัง มันเป็นคนเอาลูกสาวพ่อไว้ติ
แม่นครับพ่อ
เฮ้ย กูเบิ่งหน้ามึงดู เฮ้ย ทุย บักมันนอก น้ำหน้าเนี่ยมึงเลยติ สีเสอะมามักลูกสาวกู เหม็นหนามาด้วย
พ่อครับสมานำนะ ขันผมว่าไปจับน้องอีฟ้าออกมาก่อนน่ะมันน่ะกำลังสิกอดสิจูบน้องอีฟ้าเลยครับพ่อ ลูกครับ
บักมันนอก มึงกล้าเล่นกับลูกสาวขนาดนี้ดิฮะ
ความเลวระยำแบบนี้ คนอย่างวักผาหลวง บ่เคยเห็น
ใช่ใช่
คนที่ทำลายอีฟ้า ก็คือมัน
อ้าวอ้าวมันฆ่านี่ไหม คนอย่างกูน่ะบ่เคยทำลายน้องอีฟ้าดอกเว้ย น้องอีฟ้าน่ะเป็นคู่มันของกูเว้ยเป็นบ่อที่รักอย่ามาในดงมาหมุนเว้ย อีห่านี่ก็ไม่ถือกูอีดี
เอาละเว้ย คนที่มันทำกับลูกสาวกูแบบนี้ กูอยากรู้นะ มึงมานี่มึงมานี่ มานี่ เบสบิน กระทืบปากมันนอกนี่เอามันเลียกดังออกมาเลย มึงเป็นไหน เล่นกับไผ่บ่เล่น มาเล่นกับกู
พอ ไปเอาน้ำเกลือที่กูต้มไว้ไปล้างแผลมึงรู้
ครับลูกพี่
สะใจกูเหลือเกินเว้ย เอ๊ะ แต่ว่ากูแปลกใจอย่างนึงว่าบิน
แปลกใจอะไรลูกพี่
กระทืบแล้วก็แล้วตีมันแล้วก็แล้ว ถึงน้ำเกลือ มันก็ยังบ่เป็นอย่างอยู่วะ ความอดทนมันคือดีแทละวิน
ครับ
เฮ้ย บักมันนอก ก่อนมึงสิขาดใจตายในเฮือนกู มึงตอบกูมาเดี๋ยวนี้ มึงเป็นลูกเต้าไผ พ่อมึงเป็นไผ
ถามมันดู
ตอบ
พ่อของกู ซื้อผาเลี้ยง พวกมึง ระวังไว้ให้ดี
ลูกบอกว่าเนี่ย ลูกบักผาเลี้ยง เลือดพอมันสัว ลูกมันก็ชั่วเช่นกัน โดนปะไหน โดนปะไหนจำได้มึง ว่าพอมึงเห็นอย่างกับกู อีกฟ้า กลับบ้านเขาบ้านกับพอเดี๋ยวนี้
พ่อ ผาหลวงเขามีความผิดที่อย่างพ่อไม่อยากจะเห็นแบบนี้พ่อ
มันมีความผิด วิธีมันเตรียมตัว มานี่ บ่ต้องบอกอย่างทั้งสิ้น เขามีเรื่องต้องคุยกันเขามีเรื่องคุยกัน
เฮ้ย อาบเจ็บดูเอาบางนี้ไปทิมไกลๆกูดู ว่าอยากยังขี่ด่าน่ะ ลากมันไปทิมไกลๆเว้ย มือนี่ก็เมื่อยมาเบิดมือแล้วส่วนเราสามคนไปหาผู้หญิงสวยๆงามๆจากหน่อยก่อนเบาๆ
ไปเดี๋ยวจะพาไป
เดี๋ยวเสีย
สุดยอดเลยลูกพี่